สวัสดี
Oh,
Hello มุชูลูกกง
hello.
Hello are you working?
Yes, I do something beautiful, huh?
อืม
Because if you not take, not come alone.
อืม Ah, it's come in now นะ
Huh?
The poor.
Ah, yes, huh?
อืม
The poire.
อือฮึ มีลูกแล้ว
This is poire.
อือฮึ ลูกมีลูกแล้วพัว
Poire.
เออ ลูกแพรลูกแพรออกลูกแล้ว เยอะอยู่นะ อันนี้ก็ดูแลใต้ ต้น
Here there are many. This one
อือฮึ
is full.
เอ อ
You can look. Let's see this one.
เยอะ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 
It's full. Full of fruit.
โอ้เยอะเลย ออกลูกเยอะเลย แต่แอปเปิลไม่ค่อยมีนะ มีแต่ไอ้ลูกแพรแอปเปิลไม่ค่อยเยอะ
Le poire, hein?
อืม เต็มเลย ออกลูกเดกดกเลย เต็มเลย ลูกเยอะเลย ลูกกำลังปิ่มติมติมปิม หลังจากหมดดอกก็เป็นลูกใช่ไหม มีลมวันนี้ลม ดูลม ใบไม้บิว ใบไม้พัด ต้นไม้พัด ของบ้านก็ถอนนะ ถอนหญ้าใต้ต้นไม้ อยากให้สวย เราก็เป็นคนถ่าย <laughs> เราก็เป็นคนถ่ายเด้อ
Oui, je protège mes genoux.
Good, c'est bon.
Là, c'est propre comme ça.
อืม C'est propre.
On voit la différence, hein?
สะอาด อือฮึ
Not same, hein?
อืม แล้วก็มาดูเจ้าของบ้าง
You see how many there are?
Yeah, I see many.
There is a big, huh?
อื ม
Like that.
เยอะ
La beurrée le brun, the name of the fruit.
อ่า
Beurré le brun.
Le beurre le beurre le beurre No, I don't know.
Beurré le brun.
<laughs> พูดยาก
Grande poire.
ของผัวแพรลูกใหญ่ พูดยากเกินภาษาเนาะโอ้เย็นแล้วนะเนี่ย Have wind นะ
Hein?
Have wind มีลม ลมพัดมาก็จะเย็น วันนี้ตอนนี้บ่ายสอง บ่ายสองฝ่าแล้วจะบ่ายสามแล้ว ลมแรง ฝนจะตกหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยตากผ้าไว้ เอาผ้าออกมาตากข้างนอก นึกว่าจะมีแดดที่ไหนได้ มีลม ยังไม่ได้ตัดหญ้านะหญ้ายังมีลมแรงนะเนี่ย ถอนใหญ่เลยถอนใหญ่ <laughs> ถอนหญ้าใหญ่เลย วันนี้วันทำงานนะ วันนี้ไม่ได้ออกไปปั่นจักรยานทำงาน ดูต้นไม้ ต้น องุ่น องุ่นยังไม่ออก องุ่นออกทีหลัง องุ่นน่าจะออกทีหลัง ดอกไม้เริ่มจะมีแล้ว ดอกอันนี้สวยดอกสีแดงๆเนี่ยเริ่มแล้ว สวยมากเวลามันขึ้น ดอกสวย จะเป็นพุ่มใหญ่ ถ่ายรูปสวยอันเนี้ยเวลามันขึ้นมีดอกสวยดิ อากาศเย็นเย็น ของบ้านไทย ทำงานหญ้าเย็นเดี๋ยวต้องปิดคอหน่อย ดูหญ้าดูดอกหญ้าเนี่ยดอกหญ้าแต่สวยนะ แล้วถ่ายรูปดอกหญ้า
The packerhead.
ฮะ
The flower.
The flower.
Packerhead.
Buckerhead in the shop have too.
Yes.
อ่า
Yes, but bigger.
อ่า
Bigger.
ดอกน่าจะเป็นดอกดาวกระจายไหมนี่เนาะ
Packerhead.
น่าจะเป็นดาวกระจายนะ ที่ร้านก็มีนะเนี่ยร้านแต่อันนี้มันดอกเล็กไงแต่เดี๋ยวเขาก็ตัดหมดแล้ว แต่มันขึ้นสวยนะเวลามันขึ้นสวยดี ธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาตินะคะ ก็ของบ้านก็ถอนหญ้า อยากให้มันสวยไงแล้วมันขึ้นไวเนี่ย ตั้งแต่หมดหนาวมานี่แหละยังไม่ได้ถอนเลยเนี่ยเพิ่งถอนวันแรก เพิ่งมาวันแรกเลยถอน ดูดอกไม้ อยู่กับดอกไม้นะคะ เหนื่อยไหมเจ้าของบ้านทำงานเหนื่อยไหมข้างนอกวันนี้วันเสาร์อ๋อวันนี้วันเสาร์ โอเคนะคะบ๊ายบายนะคะวันนี้ เจทิพย์เบลเยียมค่ะ ติดตามด้วยนะคะ <laughs>